เอาไม่เอา
เอา
ไม่เอา
ไม่เอา
แคน
ครับผมพี่
เฮ้ย เรา
ต้อง
มาดู
อัพกล้ามก่อน เฮ้ย
ไม่ใช่ ไม่ได้ให้โชว์
เมื่อกี้
ให้อัพความแน่นเฉย
ใจเย็นกันหน่อย
เฮ้ย เมื่อกี้เท่าไหร่นะเมื่อกี้เท่าไหร่ละ
ทุกคนอาจจะไม่รู้ว่ารุจกับแคร์เนี่ยนะตอนที่อยู่ฟิตเนสเราทำอะไรกันอยู่ใช่ไหม
ทำอะไรกัน
เราทำอะไรกันอยู่ เราเล่นลูกบอลกันจำได้ป่ะ
พี่พูดว่าแคนอีกแล้วอ่ะ
ไอแอม
แอม
จะบอกว่าตอนที่อยู่ฟิตเนสรุจกับแอมเนี่ยเราเคยเล่นลูกบอลกัน
อะไรนะ
เล่นลูกบอลกันสองคน
ถูกเรื่องบอก
ลูกบอล
โยนเขางงเล่นอะไรวะลูกบอล
ไม่รู้ต้องคิดตัวเองเป็น
เรามีเวลาอยู่10 นาที
โอเค
เป็นแมวน้ำดีกว่าลูกบอลกัน
ตอนนี้ 15,000 บาทถ้าเคาะเพิ่มแคนจะถอด
เขาไม่เอา
งั้นแอมจะถอดละกัน
ทำไมแฟนคลับแคนกับแฟนคลับแอมมันไม่เหมือนกันเลย
นั่นน่ะสิ
ฝั่งนี้ดูค่อนข้างจะ
อันนี้เขาบอกว่าเขาจะลองเก็บไว้ดูกันเอง
สนใจ
ลุกคนเดียว
ไม่ งั้นอย่างนี้ดีกว่า
20,000แล้ว
เดี๋ยวผมเปิดห้องให้ข้างหลังเลยเข้าไปกันกรุ๊ปเนี่ยเข้าไปห้อง
พี่รุธ ราคาพี่รุธขึ้นเป็น 20,000 แล้วครับ
ใครครับใคร
เปิด
นี่มันงานอะไรวะเนี่ย
ครับพี่หลินเหรอ
เท่าไหร่นะครับ
ราคาขึ้น
20,000
20,000พี่แอมอย่างที่สัญญากระดุม2 เม็ด
อะไรนะ
รุธ เฮ้ยรุธ
รอดแล้วเว้ยรอดแล้วเว้ย
เดี๋ยว
ไม่เอากระดุมแอมเอาเข็มขัดรุธ
เอาลิปสติกป้ายได้ด้วยนะ
อะไร
ไม่ได้เขาไม่ได้
ลิปสติกอะไร
หมายถึงว่าป้าย
บอก
ลิปสติก
เขาไม่ได้ให้
ข้ามไป ปล่อยผมไปเถอะ
แพ็คอีกแล้ว
สติ
แพ็คอีกแล้ว
อ่ะ
20,000นับครั้งที่หนึ่ง
ครับ
เข็มขัดไหมเข็มขัดไหมเพื่อจะได้เพิ่ม
ไม่ต้องแล้ว
เฮ้ย
มันจะอนาจารแล้วอะไร
ไม่ถือหรอก
มันไม่ใช่จ๋าแล้วเหรอพี่
โชว์ไหมเดี๋ยวแบบถอดเสื้อสักแบบ5 นาทีเลย
สอง
โอ้นาน5 นาที
ถอดเสื้อเหรอ
โชว์
เดี๋ยวสิผมต้องขายนิตยสารก่อน
อ๋อนิตยสารก่อน
ยังไม่ได้ถ่ายแบบถอดเสื้อเลยใช่ไหมแอม
เฮ้ยก็นี่มันมุมเล็กๆ
ใช่
ใช่
ถูก
เอาเล่มหน้าพี่ออกแอตติจูดไหมเหรอ
เฮ้ย
เอาไม่ใช่
ไอ้จูดทำไม
20,000นับหนึ่ง 20,000นับสองมีอะไรเพิ่มไหมหอมแก้มหอมแก้มไหมหอมแก้มไหม
นับเลย โอ้ยพอแล้ว20,000ก็หนักแล้ว
เฮ้ย
20,000ก็เยอะแล้ว
ยังสู้บ้านอยู่ไม่ได้เลยนะ
ถอดเสื้อพี่ก่อนถอดเสื้อพี่ก่อน
ไม่เป็นไรนับเถอะ
ถอดเสื้อเลย
เราวัดบุญไม่ได้วัดตังค์
อ๋อ บุญก็ต้องเอาตังค์ด้วย
ใช่
ถอดเสื้อไหมถอดเสื้อไหม
ใช่พอแล้ว
ถอดเสื้อ
20,000นับสอง
ซิกแพคซิกแพคพี่
เฮ้ย
อ๋อสามแล้ว20,000 นับสามโอ้ขอโทษ
นับสอง นับสี่แล้วเธอ
ลืมบ้างบ้าง 20,000นับครั้งที่สี่และพี่รุ่นจบงานครับ
ผมเหรอ
นับดิพิธีกรคู่นี่
20,000นับครั้งที่
เดี๋ยวตกลงถอดหรือเปล่า
ฮะ
ถอดหรือเปล่า
ถอดไหมนี่
ถอดอะไรไม่ถอดดิยังไม่ได้บอกเลยจะถอด
เอาเหรอ
แต่ให้สุด
แล้วสรุปพี่หลินคนเดียวหรือเปล่าหรือว่ามีคนอื่นด้วย
มีคนเดียว
3 คน
3 คนมีใครบ้างครับ
พอแล้วไง หายัง
พี่หลินจะรับเหมา3จุดเลยนะฮะ
20,000นับ
โอ้
ครั้งที่ 5ครับมาโอเค
5 ค่ะ มาก็ได้เป็นรูปถ่ายนะคะพร้อมกับ ปั๊มกล้ามก่อนเต็มที่เต็มที่
เอาเลย
พิธีบอย
ให้เวลาไปรู้สักชั่วโมงหนึ่ง
พิธีบอยเชิญรางวัล
ครับ
โคคา พิธีบอยนะเชิญรางวัลนะ ผลงานตัวเอง
พี่ดิวเชิญนะเชิญรางวัลยังไม่เหลือคราบแล้ว
ผมว่านะคราวหน้าการประมูลเนี่ยผมควรวาดภาพแต่ละคนเปลือยท่อนบนแล้วแหละผมว่า
ใช่จะขายดี
มันจะขายดีกว่า
เห็นแต่หน้าขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่มา เริ่มต้นจากการมอบของก่อนนี่จะให้ชกอย่างเดียวเลยดูดิ มอบของก่อนนะคะ ว่าเชื่อโอเคอีก 1,000 บาทค่ะบังหน้าตัวเองค่ะ เรียบร้อยทีนี้ก็สู่ option
อ๋อ
อ้าวบ้านดิวไม่ได้โคคาไปไหนล่ะให้ไม่ครบบ้าน อ่ะเดี๋ยวไปรับด้านหลังนะ มา
เป็น dead air ที่นานมาก บอกว่าอย่าทวงเขา
ขอลิปติก เอาพี่เหรอ
ลิปติก
เอาพี่เหรอ
ใครมีสีบานเย็นบ้างครับ
เอา
เอาลิปสติกทำไมอ่ะ
เขารับปากเขาจะจูบไง
เอ้า
ข้างหลังว่าไงครับ
มา
ขอประมูลลิปสติกต่อ ว่าไงพี่รุธว่าไง
เดี๋ยว ทำงานกันมานานอ๋อคิดอย่างนี้เอง
สีแป้นๆก็ได้
มันลบไม่แป๊บๆมันลบไม่ออกนะพี่
มีสีชมพูเรืองแสงไหมครับ
เรื่องทำไมต้องเรืองแสงอะพี่
เชิญให้ก่อน
ไม่หนึ่งเอาสีโปสเตอร์เลยไหมผมทา
โอ้โห พี่ สู้นะครับ
พี่แค่ทาให้พี่รุ่นหน่อย
เราจะไม่มีการเก็บภาพใดๆทั้งสิ้นนะครับ
นั่นไงทุกคนตากล้องเตรียมเฮ้ยอย่าถ่ายอย่าถ่ายผมบังให้อย่าถ่ายไม่เอา
กล้อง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  เดี๋ยวถ่ายด้านนี้ครับ
ห้ามถ่ายห้ามถ่ายห้ามถ่าย
โอ้ยพี่ชมพูแป๊ดเลยอ่ะ
เอ้ยสวยอ่ะ
<laughs> จีบเลย จีบเลยจีบเลย ยังเลือกที่จู ไม่ติดเลยก็เอาใหม่เอาใหม่
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เช็ดเช็ดเช็ด
อ้าว
อะไรนะ พี่แดงบอกสีอ่อนไปเปล่า
ด้านหลังบอกว่าประมูลเช็ดชู่ต่อได้ไหม
ไม่รู้ว่านี่รู้เริ่มต้นที่500แล้วนะทู่
ถูเช็ดชู่500นี่
อ๋อพี่ยุทธคิดอย่างนี้เอง
แล้ว ประมูลทิชชู่ต่อครับ
500ค่ะ มานะคะเรียบร้อยค่ะถ่ายรูปอีกหนึ่งรอบ
ซบ
ออกมาด้วย
เขาไม่
จริงๆแล้วนึกว่าจะมีคนให้มากกว่านี้ <laughs> ไม่คิดว่าจะได้
จริงๆคือเสียดายตังค์
แบบช่วยเรื่องราคาอะไรประมาณนี้แต่โอเคถ้าได้ก็โอเคค่ะก็ดีใจค่ะ
ครับ
ก็อยากจะบอกว่าเมื่อกี้ที่บอก3จุดใช่ปะ ก็จริงๆแล้วเป็นแฟนคลับรุจเนี่ยเพราะว่าชื่นชมที่รุจเป็นเด็กดีนะคะแล้วก็รักษาความ บริสุทธิ์มาโดยตลอด
รักษาความบริสุทธิ์ขอเน้นย้ำประโยคนี้ครับ
เดี๋ยว พี่รู้ได้ยังไงครับว่าผมรักษาความบริสุทธิ์อยู่เสมอ
เขาก็รู้จักแกที่แกอัพอินสตาแกรมแล้วโพสต์ยาวๆนั่นแหละ
คือบางทีถ้าคนมีแฟนตีสี่เขาควรจะนอนแล้วไง
ผมว่าไอ้คนที่บริสุทธิ์จริงๆมันน่าจะเป็นคนนี้มากกว่า
รู้ค่ะ
ไม่ตก
คุณรู้ได้ยังไงคุณรู้ได้ยังไง
ไม่บริสุทธิ์พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เราอยู่นิ่งๆ
โอเค
แต่ว่า
ใช่เราอยู่นิ่งๆพี่
งานอะไรวะเนี่ย
บริสุทธิ์ทางจิตใจ ทางแนวคิดความคิด
ทางใจบริสุทธิ์ใช่ไหมคะทีนี้ก็อยากจะให้ไอ้ที่เมื่อกี้บอกว่าจะให้พี่ก็เก็บไว้ให้กับผู้หญิงของรุจกัน
ว้าย
ไม่ แต่เราใจดีเราให้โอกาสหนึ่งครั้ง
ไม่พี่เคยได้กอดไปแล้ว
เฮ้ยแค่กอดมันก็ธรรมดาไป
จำได้
เอาให้คู่
ศพ
ตัวแทนก็ได้
นั้นแหละ น้ำลายหกซะหน่อย
ซบเลยจะเป็นองค์หรือซิกแพคก็ได้
โทษฐานชอบ คิดอะไรไม่รู้
ไม่รู้ ทำพี่ดีกว่า
ทำพี่ดีกว่า
เดี๋ยวแปลให้
เดี๋ยวนะครับ
หมายความว่า
คำว่าทำเนี่ยมัน ยังไง
ให้รุ้
มันแปลได้หลายอย่าง
ซบพี่ดีกว่า ซบพี่ดีกว่าพี่แปลให้ตื่นเต้น
เดี๋ยวผมร้องเพลงคอให้ถ้าเกิดให้ซบอุ่นใดๆโลกนี้ไม่มี
นี่ว่าเขาเป็นแม่เหรอ แม่พี่อายุ60 กว่าแล้ว
เพื่อความรวดเร็วเนื่องจากว่าแฟนคลับเป็นคนของานพี่รุ้ซบหนึ่งทีครับ
ไม่ดีหรอก
ดีทำเลยมารอน้อยมาป๊อปมา ก่อนทศพลยังไง เดี๋ยวถ่ายรูปไม่ทันขออีกที
สื่อมวลชนครับ รัวชัตเตอร์ครับ
มันหน้าอกตรงไหน
ก็พยายามหาให้เจอหน้าอกอยู่เมื่อกี้
เราอุตส่าห์วิดพื้นตั้งนานคุณเหนื่อย
ปรบมือให้ผู้โชคดีด้วยนะคะขอบคุณค่ะใจบุญมากๆเลยเดี๋ยวเซ็นรับ
ไม่เป็นไรครับขอบคุณมาก
ครับ
ด้านข้างค่ะที่รักค่ะเดี๋ยวอย่าลืมมาเซ็นรับด้วยนะ
แฟนคลับแอมสนใจไหมฮะ
เดี๋ยวจ่ายเพิ่มทำบุญเพิ่ม
เดี๋ยวไว้ที่หลังไว้งานหน้าไว้งานหน้า
แหมพยักหน้ากันระนาว
ทำบุญเพิ่มทำบุญเพิ่ม
แล้วไม่มีไม่